มาค่ะ เสร็จจากให้อาหารนกแล้วเนาะ อันนี้ก็ จะทำความสะอาดอุปกรณ์ การเลี้ยงนกนะคะ ให้อาหารเสร็จเราก็ต้องมาทำความสะอาด เพราะว่าฟาร์มเราก็จะเน้นเรื่องความสะอาดนะคะ แล้วก็กระต่ายก็จะพูดถึง เรื่อง ที่ฟาร์มนะคะสำหรับคนที่สงสัยเยอะมากเลยนะคะว่า ทำไมฟาร์มเราถึงดูเปลี่ยนแปลง ในทุกๆปีเลยนะคะ เพราะว่าฟาร์มเราจะเน้นเรื่องการพัฒนานะคะ พัฒนาสี พัฒนาสาย พัฒนาฟาร์ม ไปอีกนะคะ เพราะว่าฟาร์มเราพัฒนาคือพัฒนาจริงๆเนาะ ก็ การที่จะพัฒนามันก็ต้อง มองถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงนะคะ ฟาร์มเราก็จะเปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบที่ดีนะคะ ทั้ง ระบบระเบียบการจอง การ ส่งนกนะคะ เราก็จะพัฒนา ไปถึง คือทำตรงนี้ให้ดีที่สุดนะคะ เราจะมองจากการที่ฟาร์มเราดีขึ้นได้ยังไง นะคะสำหรับคนที่ติดตามเนาะก็จะมองได้เห็นในรูปแบบมุมต่างๆนะคะ อย่างเช่นสีนก แล้วก็การส่ง แล้วก็ ฟาร์ม กรงเพาะพันธุ์นะคะ ที่ดูทันสมัยขึ้น แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีเนาะ เพราะฟาร์มคุณอ๋องนะคะ ก็จะ ดูแลเรื่องการเพาะพันธุ์เป็นพิเศษนะคะ เพราะฟาร์มเราขายเป็นลูกป้อนนะคะ เราก็เลยต้อง พัฒนาพ่อแม่พันธุ์ให้ดียิ่งขึ้นไป แล้วก็เราจะเดินตามการที่เราจะเดินตาม ฟาร์มที่พัฒนาเราจะมองจากตรงไหน ง่ายๆเลยนะคะ เราก็มองจากการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าถ้ามันไม่ดีขึ้น หรือว่ามันไม่ มีการเปลี่ยนแปลงก็คือ มันจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงในด้านใดเลยนะคะ ดูง่ายๆนิดเดียวนะคะ แต่อันนี้เปลี่ยนแปลงทุกด้านทุกอย่างเลย ทั้งสีนกเพิ่มขึ้นนะคะ ทั้งพ่อแม่พันธุ์เพิ่มขึ้น แล้วก็ลูกนกที่เพิ่มขึ้น เพิ่มจำนวนเพื่อการรองรับของลูกค้าลูกฟาร์ม ใครที่เดินตามฟาร์มเรานะคะ บอกเลยว่า โชคดีมากๆนะคะ เพราะว่ามีอันดับแรกเลยคือเจ้าของฟาร์มที่มีการ เลี้ยงและเพาะพันธุ์ที่เก่งนะคะ ในระดับหนึ่งเลยนะคะ กระต่ายบอกเลยว่าก่อนที่กระต่ายจะมามีวันนี้นะคะ กระต่ายก็ไม่ได้เก่ง มันจะสะดุดนิดนึงนะคะ เพราะว่าลมแรงมากๆกว่ากระต่ายจะมีวันนี้กระต่ายก็ไม่ได้เก่งอะไรเลยนะคะ กระต่ายก็พัฒนาเหมือนกันนะคะ พัฒนาจากอะไรนะคะ ก็ดูการเปลี่ยนแปลงของกระต่ายในแต่ละปี